สวัสดีครับ ผมหมอยงนะครับ หมอยงเห็นข่าวในสื่อโซเชียลครับ บอกว่า สารซักฟอกในสบู่เหลวนะครับ ที่เราใช้กันที่กดสบู่เหลวใช้เนี่ยครับ ถ้าใช้ร่วมกับสารประกอบตระกูลเอมีน จะกลายเป็นสารก่อมะเร็ง อันนี้เป็นข่าวปลอมนะครับ เนื่องจากว่ายังไม่มีผลรายงานวิจัยทางการแพทย์นะครับ ที่ยืนยันว่าคนที่ใช้สบู่เหลวมานานๆ แล้วจะเป็นมะเร็งมากกว่าคนที่ไม่ได้ใช้สบู่เหลว อันนี้ยังไม่มีผลการวิจัยทางการแพทย์ที่ยืนยันว่าเป็นมะเร็งนะครับ แต่ มีผลงานวิจัยในห้องทดลองครับว่าสารซักฟอกถ้านำมารวมกับสารตระกูลเอมีน จะก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งได้ แต่ปริมาณที่เราใช้มันน้อยมากครับ มันยังไม่ก่อให้เกิดถึงจุดที่ว่าจะเกิดสารก่อมะเร็งขึ้นได้ เพราะฉะนั้น เวลาเราใช้สบู่เหลว เราใช้ในปริมาณที่น้อย ใช้เสร็จแล้วเราก็ล้างออกไปเลยจากมือเราใช่ไหมครับ มันไม่ได้กินเข้าไป มันไม่ได้สะสมในผิวหนังเรานะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางที่จะสะสมและก่อให้เกิดมะเร็งได้นะครับ นอกจากนี้สารซักฟอกที่อยู่ในสบู่เหลว ยังอยู่ในผงซักฟอกนะครับ ในน้ำยาล้างจาน ในยาสระผม ในสบู่บางชนิด รวมถึงในผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดอีกหลายๆชนิดด้วยครับ ซึ่งปริมาณที่เราใช้ส่วนใหญ่ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เหล่านี้เนี่ยได้มีการควบคุมจากอย.อยู่แล้วว่าจะต้องมีปริมาณซึ่งไม่ก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายเรานะครับ ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ต่างๆที่หมอได้พูดไปแล้วเนี่ยเราใช้ในการชะล้างทำความสะอาด แล้วก็ทิ้งไปเลยถูกไหมครับ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าล้างอีกทีหนึ่งมันไม่มีทางที่สารจะสะสมอยู่ในร่างกายเรา หรือกลืนกินเข้าไป สะสมให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งเกิดขึ้นนะครับ สรุปก็คือในสบู่เหลวเราก็สามารถใช้ได้ตามปกติครับ แล้วใช้น้ำสะอาดล้างอีกทีหนึ่งให้ออกไปจากมือเรา มันก็จะไม่มีการสะสมในร่างกายเราให้เกิดเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรเกี่ยวข้องกับสุขภาพ อยากถามปัญหากับหมอยงเรื่องสุขภาพเพศหญิงหรือชาย ก็กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หมอยง TikTok ได้เลยนะครับ ด้วยความห่วงใยในสุขภาพทุกคนครับ จากใจหมอยงครับ